การพูดคุย Toolbox Talk ควรครอบคลุมตัวงานทุกๆด้าน การ์ดใส่กระเป๋าควรเป็น checklist เพื่อช่วยให้ผู้จัด Toolbox Talk แน่ใจว่าเขาพูดครอบคลุมทุกสิ่งแล้ว การพูดคุยเหล่านี้ควรมีขึ้นก่อนและระหว่างงานและหลังจากที่เสร็จงานด้วย ก่อนอื่นทุกคนต้องรู้ว่าทำไมต้องทำงานนี้ เพื่ออะไร แผนและวิธีการทำงานที่ใช้ควรแสดงโครงร่าง และพิจารณาถึงธรรมชาติทั่วไปของสถานที่ทำงาน และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากงานนั้นๆ ที่อาจต้องกล่าวถึง คุณควรแสดงความเห็นของคุณด้วย หากคุณมีข้อแนะนำใดๆจากงานอื่น หรือประสบการณ์ในอดีต ทั้งหมดนี้ควรถูกเน้นให้ชัดและปรึกษากัน ในการพูดคุยควรประเมินความเสี่ยงที่เป็นไปได้ทั้งหมด ทุกคนควรรู้บทบาทและความรับผิดชอบส่วนบุคคลของตนเอง หากมีใครที่ไม่แน่ใจในเรื่องนี้ พวกเขาควรถาม ที่จริงแล้วทุกคนควรมีส่วนร่วมในการปรึกษาตลอดเวลา การปรึกษาเรื่องสภาพแวดล้อมงานจะรวมถึงสภาพอากาศทั้งบนบกและในทะเล กิจกรรมใกล้ๆที่อาจขัดต่อการทำงาน และวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดในการเข้าและออกจากที่ทำงานด้วย ใบอนุญาตทำงานจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่จำเป็นต้องมีให้ครบ เครื่องมือ วัสดุ อุปกรณ์อื่นๆ และการตัดแยกพลังงานต่างๆที่จำเป็น การพูดคุยนั้นเป็นตัวอย่างของการสื่อสารระหว่างทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ควรให้มีอยู่ตลอดเวลา ควรเน้นย้ำว่าใครก็ตามที่มีคำถามหรือข้อกังวลใดๆ ควรบอกได้ตลอดเวลา คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง?